สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ดังนี้ วันที่ 30 ตุลาคม 2566 เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรการพัฒนาคน เสริมศักยภาพทีม เพื่อองค์กรแห่งความสุข รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 30 ถึง 31 ตุลาคม 2566 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร โดยมีนายวันรัตน์ ศรีสุขใส รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด จัดโดยสำนักแรงงานสัมพันธ์ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในวันเดียวกันเวลา 9 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้ารับมอบเกียรติบัตรในการให้ความร่วมมือปฏิบัติหน้าที่ ณ ศูนย์บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จ จังหวัดนครปฐม Nakhon Pathom Government Center ซึ่งสำนักงานได้จัดเจ้าหน้าที่ร่วมให้บริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่มีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วและทั่วถึงณ ห้องประชุมพิมานปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานในพิธี เวลา 9:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการส่วนกลางที่มีพื้นที่ปฏิบัติงานอยู่ในจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรี ผู้บริหารสถาบันการศึกษา ผู้บริหารองค์กรภาคเอกชน และประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 10/2566 ณ ห้องประชุมพิมานปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม เวลา 11 นาฬิกา ได้มอบหมายให้นางรุจีรัตน์ สุปรานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัด เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานขอรับสิทธิประโยชน์ของแรงงานไทยที่กลับจากอิสราเอล ผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม เวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ 1/2567 ประจำเดือนตุลาคม 2566 เพื่อหารือข้อราชการ การกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรม และมอบหมายตัวชี้วัดผลสัมฤทธิ์ของงานระดับบุคคลระหว่างสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมกับข้าราชการและพนักงานราชการในสังกัดณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม เป็นประธานการประชุม ในเวลาเดียวกันได้มอบหมายให้นางสาวเรณูอนุมาต นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน เข้าตรวจเยี่ยมบ้านแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอล และได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ณ พื้นที่ ตำบลบางแขม และตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม วันที่ 31 ตุลาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางสาวชนิภาเขียนนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ฟังคำพิพากษาในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน คดีหมายเลขดำที่ร242/2566 ณ ศาลแรงงานภาค 7 อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ในวันเดียวกัน เวลา 9:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช 2566 โดยนายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่ร่วมกันบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยการพรวนดิน ใส่ปุ๋ย กำจัดวัชพืช โรค แมลง ตัดแต่งกิ่งไม้ และรดน้ำต้นไม้ ณ บริเวณด้านข้างอาคารศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม เวลา 10 นาฬิกาได้มอบหมายให้นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวกันทิมาสุขทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม เข้าตรวจเยี่ยมบ้านแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอล และได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ จำนวน 2 รายดังนี้ รายที่ 1 มารดานายทวีศักดิ์ปานกลางณ ตลาดเซฟอีเซ็นเตอร์ รายที่ 2 นายอาคมแสนพรหมณ ตำบลอ้อมใหญ่ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8:30 น.นายธงชัยอินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้นางรุจีรัตน์สุปรานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบคอมพิวเตอร์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวสุนิสาผิวนวล ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุม จัดโดยสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ในวันเดียวกัน เวลา 10 นาฬิกาได้มอบหมายให้นางสาวกาญจนาจันเรือง นิติกรปฏิบัติการ เข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ถ้อยคำกรณีนายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ณ สถานีตำรวจภูธรโพแก้ว อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เวลา 13:45 น.ได้รับแจ้งเหตุจากเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน และสำนักงานเทศบาลตำบลบางกระทึกว่าได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ โรงปั้นโมเดลโฟม ตำบลบางกระทึก อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการ รับผลิตโมเดลหุ่นโชว์ตามร้าน สถานประกอบกิจการเป็นอาคารหนึ่งอาคารหนึ่งชั้น ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ทั้งอาคาร สำนักงานเทศบาลตำบลบางกระทึกได้เข้าระงับเหตุและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลา 13:50 น.ไม่มีลูกจ้างได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด พนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้เข้าตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เวลา 14 นาฬิกา ได้มอบหมายให้นางสาวมนฤดีโตประดิษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวเรนูอนุมาต นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครปฐม เข้าตรวจสอบสถานประกอบกิจการของนายสุภกฤษ สอนสำราญ ประกอบกิจการกระเทาะเนื้อมะพร้าว กรณีนายจ้างยึดเอกสารพาสปอร์ตของลูกจ้างและค้างจ่ายค่าจ้าง จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อประมาณเดือนกันยายน 2566 ลูกจ้างได้ให้พาสปอร์ตกับนายจ้าง เพื่อดำเนินการแจ้งที่พักอาศัยและรายตัว 90 วัน แต่เมื่อนายจ้างได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว ลูกจ้างได้ออกจากงานแล้วและไม่ได้เข้ามารับเอกสารกับนายจ้าง ซึ่งในวันนี้นายจ้างได้ส่งมอบพาสปอร์ตคืนให้กับลูกจ้างเรียบร้อยแล้ว สำหรับเงินค่าจ้าง นายจ้างได้จ่ายเงินค่าจ้างให้กับลูกจ้างครบถ้วนถูกต้องแล้ว และจากการตรวจสอบสภาพการจ้างการทำงาน พบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดต่อไป วันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8:30 น.นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม และเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีรับมอบเงินหรือสิ่งของเพื่อออกร้านมัจฉากาชาด ประจำปี 2566 ในงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ ประจำปี 2566 เพื่อหารายได้เป็นทุนในการดำเนินกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และการสงเคราะห์ในเขตพื้นที่จังหวัดนครปฐม ซึ่งสำนักงานได้นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคจากสถานประกอบกิจการในจังหวัดนครปฐมมอบให้แก่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานในพิธี และนางวราภรณ์เจริญศิริโชติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครปฐม เป็นผู้รับมอบของบริจาค วันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 เวลา 18 นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ได้มอบหมายให้นางสาวนันทิกร อักปทุม นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวเรนูอนุมาต นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมสังเกตการณ์การประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 25/2566 ของสหภาพแรงงาน TUW เทคไทย ณ วัดกลางคูเวียง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยมีนางสาวแสงดาวมณีทูล ประธานสหภาพแรงงานเป็นประธานในการประชุม มีสมาชิกสหภาพแรงงานเข้าร่วมประชุมจำนวน 21 คน มีผู้สังเกตการณ์จำนวน 4 คน ประกอบด้วย สหภาพแรงงานกิจการสิ่งทอนคอนหลวง และสหภาพแรงงานผลิตภัณฑ์ยานแห่งสมุทรสาคร การประชุมครั้งนี้มีการรายงานงบดุลรายรับรายจ่ายในรอบปีที่ผ่านมาของสหภาพ การขอมติเกี่ยวกับการยื่นข้อเรียกร้องในเรื่อง การปรับฐานค่าจ้าง ปรับเพิ่มเบี้ยขยัน และโบนัสประจำปี ผลการดำเนินการที่ประชุมมีมติรับรองรายงานการประชุม รับรองผลงบดุล โดยนางสาวภัทรา ขนอม เป็นผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี และรับรองมติเกี่ยวกับการยื่นข้อเรียกร้อง การประชุมเป็นไปตามข้อบังคับสหภาพแรงงาน เลิกประชุมในเวลา 20:30 น. สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมขอจบการนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ